แม่น่ะเป็นไตจ้ะ ต้องฟอกไตอาทิตย์ละสองครั้ง ฟอกอยู่โรงพยาบาล พ่อน่ะเพิ่งมามีโรคประจำตัวปีนี้ล่ะ เป็นเบาหวานความดันเนาะ แล้วก็มาขี่รถล้มบางหันนี่เป็นอุบัติเหตุ มอไซค์ล้ม ตับกับเสือเด้อค่ะ ลงไปเลย สด ลูกโดด
สวัสดี
สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับตุ่นอีกแล้วในช่องตัวตุ่นกินแซ่บ มื้อนี้กินแต่เช้าเลยค่ะ พอดีว่าสิพาแม่ไปโรงพยาบาลเนาะค่ะ แม่ก็มีโรคประจำตัว เพิ่นเป็นไตก็เลยจะไปฟอกไตทุกอาทิตย์เนาะ มื้อนี้อีพ่อที่ว่าเกิดอุบัติเหตุไข้แล้วมานั่งกินข้าวนำ มื้อนี้ได้ซอยจุ๊จ้าพี่น้อง อาหารบ้านเฮา มา มาลงมือกินกันเลย มี 30 กีบค่ะ พุ้นน่ะแบบสดๆ เลยค่ะ ตับ แล้วก็มีเนื้อค่ะ ผักเคียงนี่ อยู่สวนอยู่นานั่นล่ะค่ะ เก็บมา หมากแตง หมากเขือ ผักใบมน ผักกาดจ้า มา มาแซ่บๆ นำกันจ้า กินเลยพ่อ
กิน
กินยาก่อนอาหารแล้ว <laughs> อีพ่อ อาการไข้แน่ หยับเข้ามาทางพี้จักหน่อย บ่เห็นกล้อง เออ ละ ลงมือเลย มา มาจ้า มื้อนี้แต่เช้าจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสิได้พาอีแม่เข้าโรงพยาบาล แซ่บ แจ่วขมอำลำ แจ่วขม ลูกโดดก็มีเด้อพี่น้อง หมากพริกก็อยู่นานั่นล่ะ <coughs> หมากพริกก็อีแม่ปลูกไว้ ครบเบิดทุกอย่าง คุยคำใหญ่ๆ พ่อ <laughs> อาการเป็นจั่งใด ไข้ไป
ไข้แน่
ไข้แน่แล้ว <laughs> เล็บดำบ่ 30 กีบพี่น้อง กินตับ <coughs> บ่ได้เอาซ้อนมาซดเนาะ ผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง ล้มมาก็ใช้เวลาพักฟื้นเด้ บ่คือเด็กน้อยเด้ ตับ ลูกโดด เล็บกะแหล่แหล่เด้พี่น้อง ข้อยจกถ่าน จกถ่านดังไฟยามมื้อเช้า ถูก็บ่ออก <laughs> แตงพ่อ แม่น่ะเป็นไตจ้ะ ต้องฟอกไตอาทิตย์ละสองครั้ง ฟอกอยู่โรงพยาบาล พ่อน่ะเพิ่งมามีโรคประจำตัวปีนี้ล่ะ เป็นเบาหวานความดันเนาะ แล้วก็มาขี่รถล้มบางหันนี่เป็นอุบัติเหตุ มอไซค์ล้ม ได้นอนโรงพยาบาล มาเด้อ เป็นไง แซ่บปะ
แซ่บ
<laughs> แต่เด็กน้อยพากันไปส่งโรงเรียนส่วนเซียนส่วนเซียน ตับจ้ะพี่น้องตับ คำใหญ่ๆโลด ติดกันบ่เนี่ย โอ้ ผักใบมือ ข้าวฮ้อนๆ อายขึ้นเต็มอยู่ ข้าวฮ้อนๆ โอ้ย มือก็แหล่ๆ เล็บก็แหล่ๆ เอา เทิงตับเทิง 30 กีบกันนะครับนี่ เนื้อสดๆ มีไข่หลัง มีตับ มี 30 กีบ อันนี้มีจักหน่อยอยู่เด้พี่น้อง เสือร้องไห้บ่ เขาเจ้าเอิ้นเนี่ย เนื้อเสือบ่นี่ มาแม่ กินบ่ มาเด้อ กินนำกัน
ยำเสือครับ
เอาเสือ ยำเสือ กินตั้ง 6 โมงพุ้นเนาะ เอาคำนี้พี่น้อง ตับ ตับกับเสือเด้อค่ะ ลงไปเลย สด ลูกโดด แมลงวันหลาย อาการก็ทรงๆ โตค่ะตอนเนี้ย ผู้เฒ่าป่วย มื้อหนึ่งล้ม มื้อหนึ่งดี มื้อหนึ่งเป็นบ่ดี ต้องใช้เวลาพักฟื้นเนาะ บ่คือเด็กน้อยล้มเด้ จุไขหลังบ่พ่อ เพีย
นั่นน่ะ
ไขหลัง แซ่บ
แซ่บอยู่
แจ่วขมอำลำ อิ่ม กินบ่เบิดพี่น้อง มันหลายโพด ล้นจาน แล้วเจ๊ก็สิมากินต่อดอกบัดกับอีแม่ เจ้ามาหาขายหยัง
ขายเนื้อ
ขายเนื้อ ขี่รถขายนำบ้าน กะมื้อนี้อิ่มแล้วเด้อค่ะเด้อ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กำลังกินเนื้ออยู่